เสียงนกเสียงกระรอกค่ะ อันนี้คือเสียงกระรอกนะที่ดังปี๊ดปี๊ด อืม ทางนี้ก็จะเป็นนก นกปุ๊กปุ๊กปุ๊ก โซนนี้จะมีต้นไม้เยอะค่ะ ฟังแล้วสบายผ่อนคลายนะคะ เข้ามาในสวนเนี่ย ได้ยินเสียงนกเสียงกา ได้ยินเสียงกระรอก อืม กำลังเริ่มขึ้นเลยค่ะ มวยคู่เอก อ่ะ ใครเป็นใคร แย่งถิ่นกันแล้ว หวงถิ่นกันแล้ว อืม อืม น่ะ ทะเลาะกัน หวงถิ่นกันละ อืม อืม อ่า คุยกัน เคลียร์กัน เคลียร์กัน อืม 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 เอาไง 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 โอ้โห ท้ากันใหญ่เลยค่ะ อือหือ อืม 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 ท้ากันใหญ่เลย อืม <laughs> เอากล้องคุณยาย อืมเคลียร์กัน อืมเอาได้อะไรมาเอา เอาเอา เอา อืม อืม โอ้ อืม ใครเป็นใครใครเป็นใคร อันนั้นก็จะเอาใบไม้ไปไหน อือหือ ไปกันหมดแล้ว โห แย่งอะไรกันเนี่ย โอ้โห ทะเลาะกัน อ้าวอ้าวทะเลาะกันอ้าว อ้าว อ้าวทะเลาะกัน อือหือ อือหือ อ้าว อืมก็วิ่งไล่กัน เนี่ยไม่ยอมให้ใครมาเลยต้นนี้ห่วงมากเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ใครมาไม่ได้เลยวิ่งหนีไล่ เนี่ย เห็นหลายวันแล้วค่ะตัวนี้เขาห่วงมากต้นนี้ เนี่ย ห่วงมากเลย อ่ะ อ่ะอ่ะเนี่ยอีกตัวอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไล่เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะมีรังเขาเนี่ย รังเขาอยู่ตรงนี้ <laughs> ดูดูค่ะดูดูดูตาย ตาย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 เจ้าที่เจ้าถิ่นเขารุมอะไรกันเยอะเลย โอ้ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย อือ เออ ดูค่ะ เยอะเลย มีปลาด้วยเหรอนั่นน่ะ อ๋อ เอาปลาขึ้นมากิน นู่นน่ะ ไปแล้ว นู่น รุ่นบิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก เอ้ย โอ้ย เสียงนกร้องลั่นเลยค่ะ นั่นๆๆๆกำลังกินอยู่ตรงเนี้ย อืม อืม ดี แต่ตัวที่ลงไปคงอิ่มนะ อ้าว รุ่นนี้ยังไม่อิ่ม อืม อื้อฮือ อืม วิ่ง รอเพียบเลยค่ะ อ๋อ เสียงเครื่องตัดหญ้า โอ้ ตัวใหญ่มากเลย เออ ไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัว กลัววิ่งไม่ทัน เอ้ย อื้อฮือ มาทำไมที่นี่ ปลาค่ะนั่น ปลา ปลา กินปลา นะ อู้ เสียงอะไรมาข้างหลังคุณยาย ว้าย เฮ้ย ยังกลัวอยู่ เสียงพึบๆมาข้างหลัง เยอะเลย มาเยอะเลยค่ะ อ่ะ ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่มาก โอ้ย อืม โอ้ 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 ตรงนั้นมัน <chuckles> มองไม่ชัด อืม อือ เสียงนกร้องทัก คือๆมา ทีนี้ไล่กันแหละ ไล่กันแล้ว เอ้า ยกขึ้นสูงเลย เฮ้ย คุณยายกลัวไม่กล้าไปใกล้ ดูสิเนี่ย มาโผล่ใกล้ๆเนี่ย ไม่ ไม่ไปหาเพื่อนนะ โหเรียงเลย เรียงกันเลยค่ะ อู้ เสียงนกเสียงการ้องทัก อุ้ยตัวใหญ่ นี่ ทั้งกลัว ทั้งกลัว ทั้งอยากเก็บภาพ อ่ะ ตัวใหญ่เกินเนี่ยค่ะ โอ้ย ภาพไม่ชัด ตัวใหญ่เกิน นั่น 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 ซากปลา อู้ ลากมาแล้ว ปลา โอ้โห มองคุณยายอีก โอ้ย อ่า ดูเสียงนก ฟังเสียงนกค่ะ อุ้ย ซากปลานั่น ซากปลา ว่าอยู่นึกว่าลุมอะไรกัน โอ้ อันนี้ก็รอรุ่นใหญ่เขาอิ่มเนี่ย เนี่ย นะคะ รอรุ่นใหญ่อิ่มก่อน ถึงจะไปเนี่ย เนี่ย เนี่ย รอรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กรอ เป็นแถวเลย โอ้ ยกขึ้นมาแล้ว อืม อู้ ปลา โอ้ วิ่งไล่กันก็มี <laughs> โอ้ย ตกน้ำ โอ้ เสียงกระโดดน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปยืนทาง ลุมกันเข้าไปอีกแล้ว เอา อืม อืม ยัวเยีย ยัวเยียเลย อืม เอายกขึ้น เออ ปลาชิ้นใหญ่ค่ะ อุ้ย ทางโน้นสู้กัน เอา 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 โอ้โห ทางนี้วิ่งสู้กันค่ะ โอ้โห รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ นู่นน่ะ โอ้ รุ่นใหญ่สู้กัน ว้าย คุณยายกลัว หัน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  อู้ กระโดดน้ำ อือหือ อ่า อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆ <laughs> อ้วนมาก ว้าว อุ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะอ้าว อ้าวก้าวเข้ามาหากันแล้วอ้าวเป็นไงเป็นไง อุ้ย อุ้ย เยอะมากค่ะ นู่นอีก นู่นอีก อ่า โดนรุ่นพี่ไล่ไปแหละ ไอ้ ใหญ่มากเลย อ้าว อืม โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไปแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ชมกระรอก ชมกระรอกค่ะ ไปกับคุณยายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเค ไปแล้วไปแล้ว เจ้ากระรอกก็อิ่มแล้วค่ะ บาย บ๊ายบาย หางแดง อืม อืม อยู่ๆ ขึ้นมาหาคุณยายแล้ว <chuckles>